ช่วงนี้เราไปติดตามสถานการณ์ในต่างประเทศกับ Virtual Reporter Power by AIS ห้าจี กับคุณแนทนิชาก่อนค่ะ
ค่ะคุณยุคนคุณรพีพันธ์คะไปเริ่มกันที่ญี่ปุ่นก่อนเลยนะคะล่าสุดเกิดเหตุการณ์ที่ตำรวจญี่ปุ่นไปจับกุมตัวผู้ต้องสงสัยเป็นผู้ชายวัย สิบแปด ปีค่ะหลังจากก่อเหตุยิงทหารเสียชีวิตสองนายแล้วก็บาดเจ็บอีกหนึ่งนายภายในสนามยิงปืนของของทหารในเมืองกิฟุนะคะโดยกองกำลังป้องกันตนเองภาคพื้นดินของญี่ปุ่นหรือว่า จี เอส ดี เอฟ ได้ออกแถลงการระบุว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นระหว่างการฝึกซ้อมยิงกระสุนจริงสำหรับทหารใหม่ของ จี เอส ดี เอฟ และผู้สมัครทหารที่สนามยิงปืนของหน่วยในเมืองกิฟุเมื่อช่วงเวลาราว เก้านาฬิกาของเช้าวันนี้ตามเวลาท้องถิ่นนะคะโดยตำรวจเมืองกิฟุรายงานว่ามีเหยื่อเคราะห์ร้ายถูกยิงเป็นผู้ชายวัย ห้าสิบสอง ปี หนึ่งคน แล้วก็เป็นผู้ชายวัย ยี่สิบ ปีเศษอีก สอง คนนะคะทั้งหมดนี้เป็นสมาชิกของกองกำลัง จี เอส ดี เอฟ และได้รับการนำตัวส่งโรงพยาบาลซึ่งต่อมา สอง รายเสียชีวิตนะคะส่วนอีกหนึ่งรายได้รับบาดเจ็บสาหัส ต่อมาตำรวจสามารถจับกุมตัวผู้สมัครทหารชายวัย สิบแปด ปีได้ในที่เกิดเหตุด้วยข้อกล่าวหาพยายามฆ่าขณะที่สื่อก็รายงานว่าเขารับสารภาพว่ายิงเหยื่อทั้งสามรายจริงค่ะ สำหรับเหตุการณ์รุนแรงที่เกิดขึ้นจากอาวุธปืนเป็นสิ่งที่แทบจะไม่ค่อยเกิดขึ้นนักในญี่ปุ่นนะคะเพราะว่าที่นั่นมีกฎหมายควบคุมการครอบครองปืนอย่างเข้มงวดแต่เหตุสะเทือนขวัญร้ายแรงหลายครั้งในระยะนี้ก็สร้างความกังวลใจให้กับประชาชนมากขึ้นโดยเมื่อเดือนที่แล้วเพิ่งจะเกิดเหตุชายคนหนึ่งไล่แทงแล้วก็ยิงคนในเมืองนากาโนะนะคะทำให้มีผู้เสียชีวิตถึงสี่รายรวมถึงเหตุการณ์ช็อกโลกจากการลอบสังหารอดีตนายกรัฐมนตรีชินโซอาเบะเมื่อเดือนกรกฎาคมปีที่แล้วค่ะ ไปต่อกันที่สหรัฐอเมริกานะคะล่าสุดอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ของสหรัฐเดินทางไปขึ้นศาลในคดีเก็บเอกสารลับความมั่นคงในบ้านพักส่วนตัวหลังจากพ้นตำแหน่งไปแล้วโดยเจ้าตัวยังคงให้การไม่ยอมรับผิดทุกข้อกล่าวหาค่ะ โดนัลด์ทรัมป์กลายเป็นประธานาธิบดีสหรัฐคนแรกนะคะที่ถูกรัฐบาลกลางดำเนินคดีในข้อหาอาญาโดยเขาถูกตั้งข้อหาความผิด สามสิบเจ็ด กระทงเกี่ยวกับการที่เขาตั้งใจเก็บเอกสารลับด้านความมั่นคงของกระทรวงกลาโหมสหรัฐไว้ในที่พักส่วนตัวในรัฐฟลอริดาและยังพยายามขัดขวางเจ้าหน้าที่ไม่ให้นำเอกสารลับเหล่านั้นกลับไปด้วยซึ่งหากทรัมป์ถูกตัดสินว่ามีความผิดจริงเขาอาจจะมีโทษจำคุกสูงสุดถึง ยี่สิบ ปีเลยค่ะ โดยทรัมป์ได้ขึ้นศาลที่เมืองไมอามี่เพื่อไปรับทราบข้อกล่าวหาทั้งหมดนะคะแล้วก็ได้กล่าวปฏิเสธความผิดทุกข้อกล่าวหาโดยระหว่างที่อยู่ด้านในของศาลมีรายงานว่าทรัมป์ได้แต่นั่งกอดอกโดยไม่พูดอะไรค่ะ โดยหลังจากทรัมป์ให้การเสร็จสิ้นทรัมป์ก็เดินทางกลับนิวเจอร์ซีย์นะคะเขายังคงได้รับอนุญาตให้เดินทางไปต่างประเทศได้ในระหว่างการถูกดำเนินคดีเนื่องจากศาลเชื่อว่าทรัมป์ไม่มีพฤติการที่จะหลบหนีค่ะ โดยการดำเนินคดีครั้งนี้เกิดขึ้นท่ามกลางการเตรียมตัวของทรัมป์ที่จะท้าชิงตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐอีกสมัยในปีหน้าซึ่งทรัมป์เชื่อว่าเขากำลังถูกล่าแม่มดจากการฟ้องร้องดำเนินคดีที่เป็นการโจมตีทางการเมืองพร้อมยืนยันว่าเขาจะยังคงลงสมัครเป็นประธานาธิบดีต่อไปแม้จะถูกฟ้องร้องดำเนินคดีหรือถูกตัดสินว่ามีความผิดก็ตามค่ะ และทั้งหมดนี้ก็คือ Virtual Reporter Power by AIS ห้า จี ค่ะ